กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย กับผมขอร่วมอภิปราย ถึงรายงานผลการศึกษาของคณะกรรมการ อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรถยนต์โดยสาร ที่ เป็นการศึกษา ซึ่งพิจารณาแล้วเสร็จนะครับ ผมขอที่จะ ชื่นชมที่คณะกรรมการอุตสาหกรรมในการที่จะ คิดศึกษาในเรื่องไม่ใช่เรื่องใหม่เป็นเรื่องที่เราจะต้องพัฒนาไปถึงจุดนั้น โดยท่านประธานอัครเดชนะครับ เพราะฉะนั้นในสภาวะในหลายๆเรื่อง ซึ่งเราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ทันโลกเขา โดยเฉพาะเมื่อกี้นี้ท่านประธาน คณะกรรมการก็ได้บอกว่าเป็นการแก้ไขปัญหาในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำมันไม่ว่าจะเป็นเรื่อง PM 2.5 ไม่ว่าจะเรื่องมลภาวะเป็นพิษอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด ถ้าหากเรา มีวิธีการในการส่งเสริมและสนับสนุนกันอย่างจริงจัง นะครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นผล เราอาจจะไม่ได้หวังวันนี้วันพรุ่งนี้ แต่ผมเดินไปตามตลาดแม้กระทั่งในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเริ่มมาหันใช้ นะครับ ของท่านสสเนี่ยจอดวิทยรถไฟฟ้าก็เริ่มใช้แล้วครับท่านประธานครับ เพราะฉะนั้นอันนั้นเป็นรถยนต์ส่วนตัวซึ่งสามารถดำเนินการได้แต่ในขณะเดียวกันเรายังมี ข้อมูลต่างๆจากสภาพปัญหาของผู้ประกอบการ ซึ่งกับผมได้เห็น มีข้อมูลจากในต่างประเทศด้วยนะครับ มีการวิเคราะห์กฎหมายที่ยังไม่ครอบคลุมที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง EV รวมทั้งข้อเสนอแนะที่จะเป็นการส่งเสริมให้อุตสาหกรรม EV ให้พัฒนามากขึ้น และสามารถตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนได้เท่าที่ควร ท่านประธานครับผมอยากจะยกตัวอย่างตัวเลขนิดหนึ่งนะครับว่าเมื่อปี 2024 นะครับ ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในแต่ละประเทศมีการพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วมาก ทั้งยอดขาย EV ก็เพิ่มขึ้นทั่วโลก มีความปลอดภัยมากขึ้น ทั้งราคารถในปัจจุบันก็จับต้องได้ ก็คือความหมายก็คือว่าราคาก็เริ่มจะพอๆกันกับรถสันดาปทั่วไปแล้วนะครับ ท่านประธานครับเมื่อปี 23 ประเทศไทยมีจำนวนยอดขาย EV ที่เป็น 100,000 คันนะครับเติบโตขึ้นมามากกว่าปี 2022 นะครับ เป็น2เท่าตัวยอดขายจำนวน 2024 ก็ยังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับ โดยเฉพาะยอดขาย EV จากประเทศจีน ซึ่งเป็นประเทศผู้ผลิต จำหน่ายรถไฟฟ้าเนี่ยสูงมากเพราะเกิดจากนโยบายร่วมมือของทั้งสองประเทศเรา นะครับ โดยมุ่งเน้นในการรักษาสิ่งแวดล้อม นโยบายพลังงานทดแทนพลังงานสะอาด พลังงานมาแทนพลังงานน้ำมัน นะครับ และลดต้นทุน แล้วเรา ถ้าทำอยากจะให้เขามาก็คือลดต้นเกี่ยวกับเรื่องภาษีนะฮะ ซึ่งกำแพงภาษีในการนำเข้ารถ EV เพื่อนำมาจำหน่ายในประเทศควบคู่ไปกับการเน้นให้ประเทศเราผลิต ด้วยผู้ประกอบการผลิตด้วยซึ่งเราสามารถผลิตได้ นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับว่า ถ้าเราทำได้นะครับเป็นรถไฟฟ้า มลภาวะเป็นพิษจะได้ไม่ถกเถียงกันฮอตเหลือเกิน พี่น้องเกษตรกรเนี่ย เวลาเผามลภาวะมาไม่รู้เผามาจากไหน นะครับมันก็จะมีปัญหา แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้อง ครอบคลุมไปถึงขั้นว่าผู้ประกอบการต่างๆในการที่จะดำเนินการในเรื่องนี้ อย่างกรณีที่ผมอยากจะยกตัวอย่างว่าอย่าง PM 2.5 เนี่ยมันเกิดขึ้นในกรุงเทพเนี่ยนะ ผมดูข่าวเมื่อเช้าเนี่ยไม่รู้กี่จุดกี่จุด แต่ บางท่านก็มาเข้าใจว่าเกษตรกร เผานู่นเผานี่เดี๋ยวเราก็พยายามเอาเรื่องอ้อยเนี่ยฮะ เดี๋ยวนี้ฮอตเหลือเกินเวลามันลามป่ามาจากป่าพี่น้องชาวไร่อ้อยเขาไม่ต้องการอยากจะเผา อ้อยหรอกครับ เพราะ เราได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากรัฐบาลเพื่อที่จะให้ตัดอ้อยสด ถ้า PM 2.5 เนี่ยเผาก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ทั่วประเทศนี่มีทั้งหมดเนี่ย ความจุความร้อนนี่ 6,000 กว่าจุด และของอ้อยนี่ประมาณ400 กว่าจุดคิดเป็น 6.5% เท่านั้นเองนอกนั้นอยู่บริเวณนี้นะ กรุงเทพมหานครสมุทรปราการแถวนี้โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมไปด้วยรถยนต์นี่ก็เช่นเดียวกัน นะครับปล่องควันอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดทำให้ PM 2.5 มันเยอะขึ้นมามันไม่ใช่เรื่องของเกษตรกรอย่างเดียว ชาวนาแถวปทุมธานีนี่นะครับ เวลาจุดเผาแล้วมันก็จะมีส่วนหนึ่ง เราก็ไปส่งเสริมแนะนำไม่ให้เขาเผา แล้วก็ไถกลบซะแล้วก็มาเป็นปุ๋ยอะไรลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆโยนให้พวกนี้เป็นบาปเป็นกรรมกับพี่น้องเกษตรกรทั้งหมด ทั้งที่ทุกคนมันต้องมาร่วมกัน ทั้งฝ่ายรัฐ ทั้งฝ่ายพี่น้องประชาชนทั่วไปและฝ่ายผู้ประกอบการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย ท่านประธานครับสาเหตุที่รถ EV จำหน่าย รถโดยสารรถบรรทุกของพวกเราไม่เป็นที่นิยมมากนะ ก็คือเราไม่ค่อยเห็นบนถนนมากนัก นะครับไม่ค่อยมีนะครับมีแต่รถน้ำมันผมดูจากหน้า69ถึงหน้า76มีการวิเคราะห์สาเหตุดังนี้ครับท่านประธานครับ รถโดยสารรถบรรทุกมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ต้องใช้เวลาในการชาร์จนาน ซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อธุรกิจขนส่ง นะครับควรจะไปชาร์จ แบตเตอรี่ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ราคาก็แพงชาร์จก็ใช้เวลาสมมติว่าชาร์จไปประมาณสักหลายหลายชั่วโมง ขนส่งสินค้าพืชผักผลไม้ต่างๆที่เราขนเข้าไปอีกมันก็จะมีปัญหาเน่าเสียไปอีกนะครับ หากต้องใช้ลักษณะอย่างนี้ ของประเทศเรานะครับท่านประธานครับ เป็นประเทศเกษตรกรรม เพราะฉะนั้นในเมื่อเป็นประเทศเกษตรกรรมเนี่ย และเป็นพืช ผักผลไม้ก็ส่วนหนึ่งที่เราปลูกขายส่งออกด้วย และในส่วนหนึ่งก็คือพืชเศรษฐกิจข้าวอ้อยมันยาง ท่านดูสิยางอันดับหนึ่งของประเทศที่ส่งออกไป ค้าขาย นะครับ ข้าวก็ต้นๆอันดับต้นๆเลยนะที่ส่งออกเป็นประเทศเป็นมหาอำนาจทางเกษตรกรรมด้วย ถ้าเราต้องการอยากจะทำให้มันดีๆลดต้นทุนให้พี่น้องเกษตรกรนะครับเราต้องจัดการ ต้องจัดการให้เรียบร้อยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้รายงานฉบับนี้เป็นผลต่อที่จะต้องให้รัฐบาล นำไปปฏิบัติ นะครับ จากการยกตัวอย่างกรณีศึกษานิดเดียวนะครับว่าที่ประเทศจีนเนี่ยในการแก้ปัญหาเนี่ย โดยการสลับ เขาเรียกว่าโดยการสลับแบตเตอรี่ส่วนในประเทศยุโรปมีวิธีการติดตั้งระบบสายไฟบนถนน นะครับซึ่งทั้งสองวิธีนี้กับผมคิดว่าหากนำมาใช้ในประเทศเราจะต้องมีการศึกษาข้อดีข้อเสียด้วย นะครับเพราะจะต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมากมายครับในการจราจรสัญจรไปมาเยอะแยะประการสุดท้ายแล้วครับท่านครับ สำนักข่าวบูมเบิร์กนะครับคาดการณ์ว่ายอดขาย EV ของโลกนี้ จะเพิ่มขึ้นเป็น 45% อันนี้ผมดีใจด้วยนะ ของรถยนต์ ส่วนบุคคล ในปี 2030 ซึ่งในอนาคตข้างหน้าเรามองอนาคตครับไม่ได้มองปัจจุบันและไม่ได้มองอดีต และเพิ่มขึ้นมาอีก 73% ในปี 2040 นะครับและในประเทศในอาเซียน อินเดียเนี่ย ก็จะน้อยลงเป็นปกติเพราะว่าประเทศบราซิลอย่างเงี้ยนะครับ เขาปลูกอ้อยแล้วเขาทำเอาอ้อยส่วนใหญ่ประมาณ600 ล้านตันไปทำเอทานอลเขาใช้เอทานอลซึ่งก็ปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องสภาวะอากาศเช่นเดียวกันในยุโรปเกือบใช้เอทานอลทั้งนั้นจากอ้อยครับและอินเดียก็ปลูกอ้อยเยอะ นะครับแล้วก็ทำเอทานอลเขาจะพัฒนาอย่างนี้เขาก็เลยไม่ต้องการใช้รถไฟฟ้าครับ ดังนั้นกับผมเห็นว่านโยบายที่รัฐจะต้องสนับสนุนภาครัฐนี่จำเป็นที่จะต้องกระตุ้น EV ในประเทศเนี่ยให้เราสูงขึ้น ครับ กับผมขอกราบขอบพระคุณครับและก็เห็นด้วยในการศึกษาและก็คงจะต้องศึกษาไปเรื่อยๆแหละครับและก็เริ่มที่จะดีขึ้นขอกราบขอบคุณคณะกรรมการและก็ท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ